ผมมีเทคนิคส่วนตัวที่ผมไม่เคยบอกคนอื่นเลย เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมมีซื้อคอร์สเคอรี่ของ Master Class แล้วก็ผมก็ลองทำตามเคอรี่แล้วก็ที่สำคัญสำหรับคอร์สในนั้นนะ เหมือนเขาจะพูดถึงวิธีการจัดการภาวะอารมณ์หรือจิตใจในระหว่างที่อยู่ในเกม ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ชูตดีควรรู้สึกยังไง ช่วงที่ชูตพลาดบ่อยๆควรจะรู้สึกยังไง ผมมีทำรีวิวคร่าวๆไว้อยู่ในคอนเทนต์นี้นะครับก็ถ้าว่างก็อย่าลืมกดไปดูได้ แล้วก็นอกจากคอร์สแล้วก็ชุดความรู้ที่ผมกล่าวไปตะกี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่มาช่วยในเรื่องของการที่เราจะมาปรับวิถีบอลให้มันดีขึ้น ซึ่งก็คือลูกบาสรุ่นนี้นะครับก็คือเป็น hooplife Arrow Ball นะครับคือลูกบาส Arrow Ball เนี่ยครับมันจะมีคุณสมบัติเอาไว้เตือนหรือว่าเช็คตัวเองในการชูตแล้วก็เช็ควิถีบอลลูกบาสเนี่ยวิถีการยิงปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องจับบอลให้อยู่ใน grip เป็นแนวขวางแบบนี้ เราจะไม่ได้แบบว่ารับบอลมาแล้วอยู่ลายไหนเรายิงลายนั้นเลย ผมอิงจากเคอรี่นะครับแล้วก็คอร์ส Master Class ที่เขาทำนะครับซึ่งไม่ว่าเขาจะเคลื่อนที่อยู่หรือว่ารับบอลมายิงก็ตามนะฮะเขาจะพยายามใช้มือเนี่ยหมุนหา grip เพื่อยิงเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน สมมติเรารับบอลลักษณะแบบนี้นะครับในระหว่างที่ก่อนจะยิงเนี่ยมันจะมีการหมุนเพื่อรับบอลหา grip grip ก็คือในลักษณะอย่างนี้ ลักษณะแบบนี้มันก็จะสอดคล้องไปกับเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำเป็นวิถีที่เป็นลูกศรอย่างนี้ เพราะว่าเราปล่อยบอลในลักษณะแบบนี้ได้ grip พวกนี้มันจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะวางนิ้วและปล่อยบอลได้สะดวกขึ้น ผมเชื่อเลยว่าน้องๆ หลายๆ คนน่าจะทำกันอยู่แล้ว อย่างที่สองอย่างที่บอกก็คือเรื่องของการติด backspin ใช่ไหมการติด backspin หมายถึงการที่เราสามารถปล่อยบอลสะบัดข้อมือเป็นลักษณะแบบนี้ได้ หรือว่าเรียกว่า follow through ซึ่งการที่จะปล่อย follow through ได้ดีเนี่ยมันจะมีเรื่องของการใช้ปลายนิ้วคือเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันจะรู้เลยว่าลูกที่เราปล่อยออกไปเนี่ยตรงไหมเบี้ยวไหมบอลลอยโดยไม่มีทิศทางไหมพวกนี้จะสามารถเอามาเช็คตัวเองได้อีกทีว่าเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหนได้อีก อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงการชูตลงนะชูตลงหรือไม่ลงไม่เกี่ยว อันนี้มันไม่ใช่ปัจจัยหลัก ปัจจัยหลักของการใช้ลูกบาสตัวที่เป็น Arrow Ball เนี่ยก็คือเพื่อเช็คว่าวิถีการปล่อยบอลเรามันตรงแค่ไหน ผมบอกเลยว่าถ้าใครชอบซ้อมชูตแล้วมองหาอะไรที่ challenge นะอันเนี้ยแม่งท้าทายแน่นอน